นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Designing Your Work Life How to Thrive and Change and Find Happiness at Work ของ Bill Burnett and Dave Evans หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มที่สองของนักเขียนคนนี้และผมเชื่อว่าการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตหรือว่าเราจะเปลี่ยนหน้าที่การงานให้เรามีความสุขที่สุดมันจะต้องเริ่มจากชีวิตของเราก่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องระลึกรู้อยู่เสมอว่าชีวิตนั้นจะส่งผลต่อการงานและการงานจะส่งผลต่อชีวิตไม่ว่าคุณจะอยู่ในบริบทใดอยู่ตรงไหนอยู่ที่ใดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องระลึกรู้อยู่เสมอว่าทุกอย่างจะสัมพันธ์เป็นเนื้อเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ใช่ว่าคุณจะไปบอกว่าฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ที่ทำงานคุณยังไม่มีความสุขเลยซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องระลึกรู้อยู่เสมอก็คือการงานนั้นจำเป็นต่อชีวิตของคุณมากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนจบแล้วคุณก็จะเข้าสู่ภาวะกระบวนการของการทำงานอย่างเต็มตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานอย่างเต็มตัวนั่นแหละคือความหมายของการที่คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริงแล้วแน่นอนว่ามีหลายคนที่ประสบปัญหากับการทำงานซึ่งผมอ่านเจออยู่บ่อยครั้งมากไม่ว่าจะเป็นการดู เท็ด Talk การอ่านหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมคิดว่าการทำงานเนี่ยมันมีส่วนที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตเรามหาศาลแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถที่จะจัดการชีวิตการงานของเราได้ชีวิตเราก็จะไม่สามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริงผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าการจะปรับแต่งชีวิตการทำงานอย่างไรให้มีความสุขมากที่สุดมันคือการตั้งคำถามที่ดีที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งคำถามแบบนี้คุณก็จะต้องหาคำตอบต่อไปเรื่อยๆและแน่นอนว่าคำตอบมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยมันก็คือการที่คุณต้องมาสอบทานตัวเองแล้วก็เริ่มต้นที่จะตั้งคำถามตัวเองว่าความสุขของเราคืออะไรถ้าเกิดสมมุติว่าความสุขของเราคือการได้ทำงานที่มั่นคงตอนนี้เราสอบทานตัวเองดูซิว่าเราทำงานมั่นคงหรือยังและแน่นอนว่าคำตอบของชีวิตกับสิ่งที่มันเป็นจริงๆอาจจะไม่ใช่ตรงกันเสมอไปบางครั้งชีวิตอาจจะต้องเข้าใจและยอมรับว่าฉันไม่ได้เจอในสิ่งที่ฉันต้องการทั้งหมดแต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าอะไรคือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสุขของเราจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆคุณก็จะพบว่าการที่คุณมีความสุขกับชีวิตการทำงานน่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่คุณมีสิ่งเหมือนเหมือนคนอื่นแต่คุณก็จะเข้าใจว่าฉันก็จะมีความสุขแบบอัตภาพของฉันเหมือนกันชุดความเชื่อที่ผิดกับการเปลี่ยนกรอบความคิดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเปลี่ยนชุดความเชื่อที่ผิดลองปรับกรอบความคิดใหม่ทั้งหมดและคุณก็จะรู้สึกว่าเออบางครั้งเนี่ยชีวิตก็จะเปลี่ยนได้เลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการใช้ชีวิตหรือรูปแบบของการทำงานคุณจำเป็นต้องหันมาดูและโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆบ้างอย่างเช่นการทำงานถ้าคุณไม่รู้ว่าทำงานไปเพื่ออะไรความหมายในการทำงานของคุณคืออะไร นั่นจะทำให้การทำงานของคุณไม่มีความสุขลงไปเลย มันทำให้เหมือนกับว่าคุณจะไม่มีความสุขในที่ทำงาน แล้วมันทำให้คุณเบิร์นเอาท์ได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องการอะไรในชีวิตจริงๆ สิ่งที่คุณต้องตอบให้ได้ก่อนอย่างแรกเลยก็คือ คุณต้องรู้ว่าคุณทำงานทำไม แล้วเวลาขณะที่คุณไปทำงานเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณเติมเต็มความหมายชีวิตของคุณหรือเปล่า เราต้องเปลี่ยนความเชื่อผิดๆที่มันมีตั้งแต่ดั้งเดิมว่าการงานเนี่ยมันไม่ดี การงานมันทำให้เราเหนื่อย หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆ แล้วความเชื่อใหม่เราควรจะเปลี่ยนไปว่าทุกคนเนี่ยควรที่จะทำงานในรูปแบบของงานอะไรก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วการทำงานมันจะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากขึ้น มันไม่มีใครหรอกที่อยากจะว่างงาน หรือว่าอยากจะอยู่เฉยๆทั้งวัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพบเจอแบบนี้คุณจะเข้าใจว่าการทำงานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้มันดีอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยหางานหรือว่าหาจุดที่คุณรู้สึกว่าเออ ตรงนี้มันเหมาะกับฉัน ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ฉันเป็นจริงๆ ดึงหรือว่ากระชากสิ่งที่ตัวเองเป็นออกมา มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ใช่ว่าให้เราปล่อยเวลาทิ้งไปวันๆ แล้วเราก็บอกตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้ คนที่ทำงานน่ะคือคนที่อ่อนแอ คนที่ทำงานคือคนที่ไม่มีเงินหรืออะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งมันไม่จริงเลย ผมเชื่อว่าคนที่ทำงานคือคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เลยอยากที่จะหารายได้ เลยอยากจะหาความมั่นคง บางคนมีครอบครัว อยากหาเลี้ยงครอบครัว หรืออยากหาเลี้ยงพ่อแม่อะไรก็ตามแต่ สิ่งเหล่านี้มันมาสะท้อนและมาบอกกับเราว่า เรามีเป้าหมายในชีวิต เราจึงทำงาน นั่นแหละคือตัวตอบโจทย์ที่ดีที่สุดในการทำงาน มุมมองของการใช้ชีวิตนั่นคือมุมมองเดียวการทำงานเช่นเดียวกัน อย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกก็คือ เราจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองในชีวิตของเราใหม่หมด มันเป็นการใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆเนี่ย บางครั้งมันอาจจะไม่มีการปรับปรุงอะไรใดๆ แต่การอ่านหนังสือเล่มนี้มันช่วยให้เรามีความคิดที่เปลี่ยนไปจริงๆ อย่างน้อยเราก็มองอีกมุมหนึ่งดีกว่าว่าการทำงานมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติมเต็มความสุขในระยะยาวก็ได้ ทุกคนต้องมีกิจ กิจนี้คือหน้าที่ เราไม่จำเป็นต้องไปทำงานประจำก็ได้ เราทำงานอย่างเช่นผมพูดพอดแคสต์อย่างนี้ก็เหมือนกับการงานเหมือนกัน แต่แน่นอนว่ารายได้อาจจะไม่ได้มีมากมาย หรืออาจจะไม่ได้มีเข้ามาเลย ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยก็คืองานอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องมีความสุขในกับการที่เราต้องไปตามสังคม เราเป็นตัวของตัวเอง เราสร้างสรรค์สิ่งที่มีประโยชน์ และผมก็เชื่อว่าหลายๆครั้งเนี่ยการที่เราทำแบบนี้มันทำให้เรามีความสุขในชีวิตจริงๆ มันไม่ได้จำเป็นต้องไปไล่ตามใคร หรือว่าต้องเดินตามใครทั้งนั้น หากว่าเรามองว่าชีวิตที่ดีนั้นขึ้นอยู่การทำงานที่ดี อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องทั้งหมด คุณจะต้องระลึกรู้อยู่เสมอว่าการทำงานที่ดี ไม่ได้แปลว่ามีรายได้ที่มั่นคง ไม่ได้แปลว่ามีตำแหน่งที่ใหญ่โต แต่คุณต้องหาความสุขที่ทำงานนั้นให้ได้ คุณต้องรู้ว่าความหมายในการทำงานคืออะไร สิ่งเหล่านี้มันจะเน้นย้ำคุณเสมอว่าให้เราสอบทานตัวเอง คุณลองหา หนังสืออะไรก็ได้อ่าน ไม่เป็นหนังสือธุรกิจปรัชญาธรรมะ นั่นคือคำตอบมันมีอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน เหมือนกับที่ผมได้เข้าใจตัวเองว่าเราต้องการทำอะไร คุณนั่นแหละก็จะเป็นต้องสอบทานตัวเองเหมือนเหมือนกันทั้งหมด มันจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเกิดสมมติคุณทำงานแล้วคุณบอกว่าคุณจะมีความสุขในที่ทำงาน โดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย ซึ่งมันจะยากเอามากๆ คุณจำเป็นต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่นั้น ก็คือหน้าที่ของการค้นหาคำตอบของตัวเองว่าชีวิตคุณต้องการอะไร สุดท้ายนี้ในรูปแบบหนังสือจะมีตารางให้ประเมินตัวเราเอง ต่อหน้าที่การงานนั้นๆ ผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติคุณซื้อหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้จะมีตารางให้คุณประเมินว่าคุณเหมาะที่ทำงานนี้หรือเปล่า ความสุขที่คุณมีต่อหน้าที่การงานนี้เป็นยังไง และคุณควรจะเหมาะกับงานแบบไหน สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณได้ประเมินตัวเองต่อไปอีกว่าเราจะเหมาะกับอะไรจริงๆ ซึ่งบางคนไม่สามารถที่จะเข้าใจตัวเองได้ แบบประเมินนี้มันทำให้เราสอบทานตัวเองมากกว่าว่าเราควรจะไปทิศทางไหน ซึ่งผมก็มันจำเป็นสำหรับคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอ หรือเป็นนักศึกษาจบใหม่ที่ต้องการหาแหล่งทำงานหรือว่าสถานที่ทำงานที่เหมาะกับตัวเราเองจริงๆ ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ